ใครมา เออ
วันนี้เรามีแขกรับเชิญสุดพิเศษนะครับที่ทาง JLEAGUE ได้พามาเซอร์ไพรส์น้องๆทั้ง สี่ คนครับ นั่นก็คือเจชนาธิปสรงกระสินธ์ครับ เราไปดูกันซิว่าครับเมื่อน้องๆได้พบกับพี่เจชนาธิปซึ่งเป็นไอดอลที่อยากเจอแบบใกล้ๆครั้งแรกในชีวิต จะตื่นเต้นและดีใจขนาดไหนไปดูกันครับ
ทุกคนครับทางเจลีกครับ เขาเปิดให้เราลงไปสู่สนามโทโดโรกิครับ โอ้ my god
ตอนที่พวกพี่พาลงไปข้างสนามครับ ก็ตอนนั้นรู้สึกแบบบอกไม่ถูกรู้สึกว้าวครับแบบตกใจไม่คิดไม่คิดว่าตัวเองจะได้มายืนข้างสนามเจลีกอย่างเงี้ยครับที่มีแบบกองเชียร์รอบสนามมีนักเตะเดินผ่านไปอะไรเงี้ยรู้สึกตื่นเต้นมากๆครับ
ฝันเลย ยอด ตอนนี้ทุกคนอย่างที่บอกกันไว้นะครับว่าจะมี session เซอร์ไพรส์พาชนาธิปไปเจอน้องๆ น้องๆไม่รู้เลย
เหรอ
ชนาธิปรู้ไหม
รู้ว่าน้องๆมา
เตรียมเตรียมอะไรไปบอกน้องๆด้วย
ก็อยากก็คงจะถามว่าเป็นไงบ้างได้มาแล้วก็ก็คงยินดีด้วยที่ว่าเขาได้มาดูถึงติดขอบสนาม แล้วก็คงเป็นสิ่งที่ดีที่จะเป็นแรงบันดาลใจให้พวกเขาอะไรเงี้ย
ตอนนี้น้องๆกำลังตื่นเต้นเลย ยังไม่รู้พร้อมไหม
โอเค
ใครมาใครมา ใครมา ใครมา เออ
ตอนพี่เจเดินมาเป็นยังไงบ้าง
ตกใจครับนึกว่านึกว่าใครเดินมา ก็ไม่รู้ว่าเป็นพี่เจครับเงยหน้าขึ้นไปก็พี่เจก็ดีใจครับพูดเล่นๆพวกพี่ว่า จะได้เจอพี่เจไหมเขาบอกว่าไม่ได้เจอหรอกเพราะพี่เจเจ็บอาจจะอยู่บ้านให้พักผ่อน
หวังเล็กๆไหมว่าจะได้เจอ
หวังครับไม่ได้เล็กก็หวังมากเลยครับ
ตกใจครับ แบบ คือแบบที่แรกผมก็คิดว่าจะไม่เจอพี่เจครับ เพราะว่าพี่เขาก็มีเจ็บเลยครับคงแบบไม่ว่างมา แต่พอเจอก็ตกใจครับ
ล่าสุดนี่คือได้เจอกันแล้วเรียบร้อย น้องๆก็ทำตัวไม่ถูก พี่เจทำตัวถูกไหม
เฮ้ยผมมา ทักทายแบบสบาย
อ่ะรู้สึกไงเนี่ยนะครับพี่เจ
ก็ดีใจตื่นเต้นครับ
คิดไหมว่าจะได้เจอ
ก็ตอนแรกเดินเข้ามาก็เมื่อกี้ไม่แอบคิดอยู่ว่า เขาเคยให้บีบมาว่าต้องได้นั่งสัมภาษณ์พี่เจครับแต่ไม่รู้ว่าพี่เจจะมาไหมครับ
ขอแบบว่าแบบว่าสักแบบสามคำในการเจอพี่เจในวันนี้อ่ะสามคำค่ะ
ดีใจมาก
ดีใจมากแบบนิ่ง
ผมคิดว่าแค่ไปดูสนามเฉยๆแบบไม่ได้เจอใครครับ ไม่คิดว่าพี่เจจะมา ดีใจครับแล้วก็แบบประทับใจว่าเคยเจออยู่ที่ไทยแต่ตอนนี้มาเจออยู่ที่ญี่ปุ่น
เป็นเรื่องที่ดีที่น้องๆได้มาอะไรเงี้ยได้เจอแล้วก็ ผมว่าใครๆก็อยากมาเป็นเหมือนสี่คนนี้ที่ได้มีโอกาสมาได้ซ้อมกับทีมคาวาซากิฟรอนตาเล่ได้มาดูบอล แล้วได้มาอยู่ที่สนามแล้วก็ได้มามามาเจอกับนักฟุตบอลแบบใกล้ชิดอะไรเงี้ยสุดท้ายแล้วก็อยากให้เป็นแรงบันดาลใจกระตุ้นกลับไปตั้งใจซ้อมแล้วก็มีวินัยไม่ว่าจะเป็นการกินการเล่นฟิตเนสการตื่นเช้ากินอาหารเช้าอะไรเงี้ยนอนพักผ่อนให้เพียงพอเก็บมาตรฐานแบบในการเล่นของเราให้พัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย
หนึ่งคำถามจากแต่ละคนถามพี่เจ
ใช่ อยากเมื่อกี้ไงพี่เจเขาให้คำแนะนำน้องๆไปแล้ว
อะไรก็ได้อย่าถามเรื่องผู้หญิงอะ
กว่าจะประสบความสำเร็จนานไหมพี่
กว่าจะประสบความสำเร็จนานไหมโอ้โหคำถามแม่งโคตรยากเลย
ยากไหมยากไหม
คำถามเขากว้างมากเลยจริงๆแล้วเอ่อมันก็ยากเลยครับสุดท้ายแล้วมันอยู่ที่เรามีความพยายามมากแค่ไหนมีความอดทนมากแค่ไหนที่จะรอโอกาสนั้นแล้วเราก็คว้าโอกาสนั้นมาสุดท้ายแล้วนักฟุตบอลก็อยากติดทีมชาติพอติดทีมชาติแล้วเนี่ยอย่าลืมว่า
ยากไหม
ทำไงให้เราติดทีมชาติไปตลอด
พี่เจเวลาย้ายมาเล่นที่ญี่ปุ่นแล้วปรับตัวปรับวิธีการเล่นยังไงครับเล่นยากไหมครับที่นี่ครับ
เอ่อพี่เจมาตอนปีสองพันสิบเจ็ดใช่ไหม มันก็คงยากปีปีแรก ที่เราไม่รู้ภาษาอาหารการกินวิธีการซ้อมที่เราไม่เคยเจออะไรเงี้ยแล้วก็คนญี่ปุ่นเขายังไม่ไม่รู้จักชนาธิปคือใครมันก็ยากช่วงปีครึ่งปีแรกแต่พอเราปรับตัวได้เนี่ยคือหนึ่งเราต้องมีฝีเท้าที่ดีก่อนสองเราต้องมีจิตใจที่ที่เข้มแข็งเพราะว่าเราต้องเจอกับสถานการณ์ที่แบบอยู่นอกบ้านอ่ะ โดยที่แบบเราอาจจะต้องอยู่คนเดียวอ่ะสุดท้ายแล้วถ้าน้องมีฝีมือที่ดีมีจิตใจที่สู้สุดท้ายก็รอโอกาสแล้วก็ มันอาจจะเป็นของเราสักวันหนึ่งเลย
อยากถามพี่เจว่าแบบเวลาในสนามอะไรเงี้ยครับเจอคู่ต่อสู้ที่เก่งกว่าพี่เจมีวิธีคิดยังไง
เราเราเราสามารถยอมรับเขาว่าเก่งได้แต่เราต้องอย่าอย่าอย่ามองว่าตัวเราตัวเราอ่อนกว่าเขาอะไรเงี้ย ไม่งั้นเราจะรู้สึกว่าเราอ่ะ ด้อยค่าตัวเองอะไรเงี้ยคือสุดท้ายแล้วการที่เราได้ลงเล่นอ่ะก็คือเราแม่งเก่งแล้วการที่เราได้มาอยู่นี่คือเราแม่งเก่งแล้วคือเราแค่ยอมรับคู่ต่อสู้ว่าเก่งแต่กูเก่งกว่าอะไรเงี้ย
เวลาพี่เจเหนื่อยหรือท้อพี่เจทำยังไงบ้างครับ
โทรหาแม่ <laughs> ถ้าชีวิตคนเรามีแต่ช่วงเวลาที่มีความสุขอ่ะ น้องก็จะไม่มีภูมิต้านทานในวันที่เรารู้สึกแย่แต่ในวันที่เรารู้สึกแย่เราต้องขอบคุณมันนะถ้าเราผ่านไปได้เพราะว่ามันทำให้เราแข็งแกร่งไม่ว่าจะเป็นจิตใจหลายๆอย่างสุดท้ายแล้วสิ่งที่จะทำให้เราแข็งแกร่งได้คือหนึ่งคือตัวเราสอง ครอบครัว คนที่เรารักและคนที่รักเราอะไรเงี้ยท้อได้ แต่ให้เวลาแค่วันเดียวอย่าไปท้อนานนะเข้าใจปะ
ครับ
สุดท้ายแล้ววันหนึ่งมันก็ผ่านไปแล้วยี่สิบสี่ชั่วโมงก็ทำให้อีกวันหนึ่งเป็นวันที่ดี สุดท้ายประสบการณ์ ที่เราได้เจอในแต่ละวันที่ยากลำบากมันจะสอนเราทำให้เราแข็งแกร่งในวันหนึ่ง สิ่งสำคัญที่สุดของการเป็นนักฟุตบอลต้องการโอกาส ถ้าไม่มีเจลีก Youth Challenge อ่ะคือสุดท้ายแล้วน้องๆก็ไม่มีโอกาสได้มาอยู่จุดนี้ ไม่มีโอกาสได้มาเห็นฟุตบอลที่แบบเราได้ไปซ้อมกับยูสิบแปดได้มาดูคาวาซากิฟรอนตาเล่ข้างสนามหรือว่าจะได้ไปดูซัปโปโรอย่างเงี้ยคือมันเป็นโอกาสยาก น้องๆก็มีฝีมือด้วยอ่ะถ้าไม่มีฝีมือเขาก็คงไม่ได้มาใช่ไหมแต่ก็ยังมีหลายคนที่ยังมีรอโอกาสหน้า หรือว่าเราก็อดทน วันนี้อาจจะไม่ใช่วันของเราอย่างที่ผมบอกอ่ะโอกาสวันนี้อาจจะไม่ใช่วันหน้าจะเป็นของเราก็ได้ อย่าให้ไปคิดแง่ลบขนาดนั้น มันยังมีเวลามากมาย แต่ว่าอย่าปล่อยให้เวลาแบบผ่านไปวันๆ
ซึ่งวันนี้ต้องขอบคุณเจชนาธิปสงกสินนะครับ และก็ทางสโมสรคาวาซากิฟรอนตาเล่นะครับ อย่างมากเลยที่สละเวลามาให้คำแนะนำน้องๆทั้งสี่คนนะครับ แล้วก็ให้แรงบันดาลใจแนวทางการเล่นฟุตบอลทักษะสู่การที่จะเป็นนักเตะอาชีพ หลังจากที่เราได้เจอกับชนาธิปกันไปแล้วนะครับ น้องๆทั้งสี่คนก็ได้มีโอกาสพิเศษไปกว่านั้นนะครับ นั่นคือการได้ร่วมรับประทานอาหารมื้อค่ำครับกับทางทีมงาน J-League และก็ร่วมพูดคุยครับกับคุณทาเคยุกิโอยะ
はい、えーとまあ、コロナでさんねんかん日本とタイこう行き来できなかった中で、まあ、今回初めてあのタイのこタイで大会をやって、それでまた子供選ばれた子どもたちが日本に来て、あの非常に経験貴重な経験できたことっていうのがすごい成功に思いますし、あとよにんの子どもたちが、まあ、みんな海外初めてで日本も初めてっていうところで、すごいあのそういう機会を作れたことっていうことにあの本当に喜ばしく思ってます。そうですね、もちろんやりたいと思いますし、あの、まあ、今回はよにんだけでしたけども、まあ、よにんだけじゃなくてもっともっと多くのタイの、あの将来タレン将来あるタレントの皆さんに、まあ、こういった機会はどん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 提供していけるようにしていきたいなと思います。そうですね、まあ、具体的にじゅうはっさいとかまで考えてはないです、ですけど、今現在、まあ、でもタイの皆さんとあのいろいろ議論して、まあ、どの年代にどういう機会を提供したら一番いいかっていうのは常々考えていきたいと思っているので、まあ、今回のじゅうろくさいだけじゃなくてじゅうはっさいですとか、まあ、あるいはもっと若い層じゅうよんさいの子たちとかにもどういう経験があのベストかっていうのは考えていきたいなと。そうですね、まあ、今回は滞在がふつかかん、みっかかんで練習参加したのもねいっかいだけってちょっと限られた時間だったので、まあ、少なくとも彼らがこう普段のパフォーマンスを出せるぐらい、慣れるぐらいの期間はやはり日本にいてほしいなって思いますし、まあ、本当はね半年とかいちねんとか来てほしいとは思うんですけども、まあ、いろんなこうルールとかあったり、まあ、ビザの関係とか FIFA のルールとかいろいろあるんで、まあ、難しいところはあるんですけど、まあ、できることはいろいろやっていきたいなと思っています。あ、もうもちろんできると思いますし、あの、まあ、川崎フロンターレだけじゃなくていろんなタイのクラブと日本の J リーグのクラブが、まあ、提携パートナーシップしていて、まあ、そういう指導者間の交流とかも進んでいるので、まあ、そういうのももっともっと広げていって、あの子どもたちだけじゃなくてコーチとか、まあ、あとこうなんですかね、アカデミーのシステムとかノレッジ、経験なんかもどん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 シェアしていきたいなと思います。
จะขอขอบคุณ ทางเจลีกครับที่จัดโครงการ JLEAGUE Young Star Challenge ให้พวกผมสี่คนได้มาเปิดประสบการณ์ที่ญี่ปุ่นครับได้มาฝึกซ้อมกับทีม Academy ของฟรอนตาเล่ได้มาเปิดประสบการณ์ดูฟุตบอลเจลีกครั้งแรกครับ
ขอบคุณทางเจลีกครับเปิดประสบการณ์ที่ญี่ปุ่นได้ร่วมซ้อมร่วมชมเกมเจลีกแล้วก็ได้เจอพี่เจครับ
ผมขอขอบคุณทางเจลีกที่จัดโครงการดีๆอย่างนี้นะครับ ขอให้จัดอย่างนี้ทุกปีไปนะครับ
ขอบคุณ JLEAGUE Young Star Challenge นะครับที่มอบโอกาสดีๆแบบนี้ให้พวกผมครับ
อันนี้ต้องบอกว่าขอขอบพระคุณเจลีกมากๆ คือเขาจัดให้เราแบบเซตใหญ่ไฟกระพริบปริบๆมากค่ะ นั่นคือเขาให้เราลงไปในสนามอะบางคนเนี่ยคือช็อกเนี่ยมันช็อกกันทุกคนช็อกกันแบบว่าไม่ต้องแค่น้องๆค่ะ พวกพวกเราเนี่ยพอรู้ว่าลงไปสนามแล้วเจอเจเนี่ยก็ช็อก ก็ต้องขอบคุณทางเจลีกแล้วก็ Siamsport มากๆเลยค่ะ ที่ให้ประสบการณ์ดีๆกับกิฟจังแบบนี้ขอบคุณมากนะคะ
แล้วพอสุดท้ายผมได้เห็นสีหน้าของเด็กๆเมื่อได้เจอผมเคยเป็นแบบที่เด็กๆวันนี้เป็นอ่ะ ผมจึงจำได้ว่า เราเคยตื่นเต้น กับคำว่าแรงบันดาลใจขนาดไหนอยากให้ทุกคนที่ดูอ่ะ ยังคงมีแรงบันดาลใจกับสิ่งใหม่ๆแบบที่น้องๆมี